เลยครับ
อ่ะแบมจ๋า Xiaomi Note 14
ครับผม
เป็นไงซีรีส์นี้เป็นไงบ้างแบม
ก็เขาให้ ความเป็นตัวตนของผมเข้าไปในมือถือเยอะครับผมอย่างเรื่องให้เลือกสี
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็เขาให้ใส่ลายเซ็นผมเข้าไปในมือถือด้วยครับ
มันมีสีมงคลที่แบมมาพูดถึงด้วย
ใช่ครับผมแซงโกภาษาไทยผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน
ใส่สีทอง
ใช่สีทอง
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะครับใช่ครับ
ไอเดียนี้มาจากไหนแบมเป็นสี
จริงๆก็มาจากเป็นแบบของขลังเลยครับ
อ๋อ
อยากเราเอาไปแบบว่าแบบให้มือถือมันไปกับเราทุกที่อยู่แล้วเนาะอยากให้แบบมันเป็น อะไรอะของ
หกสิบ
ของขลัง
เครื่องรางของขลังของเครื่องรางเลยเหรอ
ข้างหลัง
ของขลังของขลัง
ครับผม
จริงๆสีทองมันส่งเสริมชีวิตเรายังไงบ้างเราถึงเลือกมาเป็นสี
สี
คือถ้าดูจากอ c เซสซอรี่หลายๆอย่างที่ผมใส่ผมจะรู้ว่าผมไม่ค่อยได้ใส่สีเงินครับผมและทองแบบทองเลยผมก็ไม่ใส่ผมจะใส่เป็นแบบว่า rose gold หรือว่าคล้ายๆสีของ 14 รอบนี้ครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมเริ่มใส่เป็น rose gold เนี่ยผมว่ามันชีวิตดีขึ้น
แบบไหนบ้าง
เออ
ก็รวยขึ้นครับ
จองเลยจองเลย
จองจองสีนี้ล่ะ
ไม่
ก็เป็นสีประจำตัวแบมเลยไปเลยไหม
เออส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น rose gold อย่างเดียวเลยครับคือจริงประจำตัวผมก็เป็นสีแดงแหละผมว่าแต่ว่าสีแดงมันก็เสริมมงคลเหมือนกัน
แต่ใส่รถโกนี่คือรวยขึ้นเลยนะ
โน้ต14มันระบบปฏิบัติการมันเป็นไงแบม
ไอ้นะครับผม
ระบบปฏิบัติการมันเป็นไง
ระบบจริงๆคือเขาก็มีหลาย ๆ ฟีเจอร์เข้ามาที่มันจะเป็น AI เข้ามาช่วยครับผมรอบนี้ก็จะมี2ฟีเจอร์ที่ผมชอบคือ Circle to Search ก็คือทุกคนน่าจะผมว่าน่าจะเคยลองใช้กันแล้วนะที่แบบว่าเราดูแล้วแบบสมมติเราเจอส้มตำเราไม่รู้มันร้านไหนเราก็เนี่ยวงกลมตรงเนี้ยแล้วก็ให้มัน search เองครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบเป็นส้มตำของร้านไหน สมมติถ้าเกิดมี เขาเรียกว่าอะไร แบบ มีเสื้อตัวหนึ่งอยากซื้อเราไม่รู้แบรนด์อะไรเราก็เนี่ย Circle แล้วก็ search ไปครับผมแล้วเขาก็จะบอกว่าแบบซื้อที่ไหนได้บ้างเป็นของแบรนด์อะไรราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับใช่ครับผมใช่ครับเพราะแบบมีหลายอย่างที่แบบเราเจอเรา save ไว้เราต้องมานั่งหาอีกทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้ว
แบตเตอรี่มันทนได้ไหม
เป็นซีรีส์แบบโอ้
กี่ชั่วโมงนะ
กี่ชั่วโมงโห ว่ามันอยู่ที่คนป่ะครับว่าจะใช้เยอะแค่ไหนแต่ผมว่าจริงๆมันก็ run ได้ทั้งวันครับผมแล้วก็ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วเขามี fast charge เนาะซึ่งมันชาร์จแบบแค่ไม่กี่สิบนาทีมันก็เต็มร้อยแล้วครับผม
งั้นไปฝากไปไหมกับ
ฝากก็ฝากXiaomi Redmi Note 14 Series เลยนะครับผมตัวใหม่ครับใคร อยากมงคลอยากรวยก็ไปจับจองกันเลยครับ
สักเลขไหมคะงวดนี้เลยไหมโน้ต 10
14 ถ้าได้จริงๆนี่คือมันจะเป็นของขลังจริง
ให้เลขแล้วเนาะ
ๆลองเลย
ให้แล้วโอเค
อ่ะถามถึงเรื่องบริษัทหน่อย
อ้าว บริษัทเปิดใหม่
ไม่ใช่
อ๋อตึกแบบ
ไม่คือ
อลังการมากอ่ะ
ผมไม่ได้เป็นบอสนะครับทุกคนอย่าเข้าใจผิดครับผมแค่เป็นศิลปินคนแรกครับผมแล้วก็ผมแค่แบบว่าเข้ามาเขาก็ให้ความอิสระผมด้วยการแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบช่วยดีไซน์ตึกช่วยแบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไร interior อะไรอย่างเงี้ยแหละครับผมเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ว่าลุคเราทุกคนเข้าใจว่าเป็นบอสหมดเลยนะ เพราะว่าอาจจะดูร่ำรวยความร่ำรวยของเรามาเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆถ้าเกิด search เข้าไปดูในเว็บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบอสอยู่นะครับผมซึ่งไม่ได้มีชื่อบอส
อ่า
แต่ทุกคนคิดว่าแบมเป็นเจ้าของตึกแล้วนะ
อ่ะก็อาจจะมีอำนาจในส่วนนึงแต่ว่า
มีอำนาจใช้ความมีอำนาจ
ไม่
อ่ะแต่ว่ามีส่วนไหม
มีไงมีส่
อะไรนะครับผม
มีส่วนในบริษัทไหม
วนมากน้อยขนาดไหน
ก็เป็นศิลปินคนแรก
อ๋อ
แค่นั้น
ไม่ได้แบบมีหุ้น
รวมทั้งเป็นผู้บริหารด้วยไหม
ถือหุ้นไหมถือหุ้นไหม
ไม่ถึงครับผมคือผมเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นแบบเป็นศิลปินคนแรกซึ่งเขาก็ให้อิสระผมในการแบบว่าช่วยแบบที่แบบว่าตั้งฐานของค่ายประมาณนี้ผมด้วยแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการตั้ง system หรือว่าแบบแบบอย่างเรื่องออกแบบตึกดีไซน์ตึกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแบบสมมติถ้าเกิดมีพนักงานคนใหม่เข้ามาใน ทีมไหนอะไรเขาแบบว่าแบบให้ผมสามารถเลือกได้ว่าแบบว่าคนไหนที่แบบควรที่จะเข้ากับค่ายเราอะไรประมาณนี้
อย่างเราดีไซน์เราต้องมีสีมงคลไหม
ในนั้นเหรอครับผม
เอาว่า เอออันไหนแล้วทำให้แบบว่า
ผมจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งศาลพระภูมิด้วยนะ แต่
จริงปะเนี่ย
ที่เกาหลีมันไม่รู้ต้องไปขอใครอะครับ ตอนแรกอยากตั้งพระพิฆเนศที่ ตรงนั้นแต่ว่าแบบจริงๆสมมติถ้าเกิดในอนาคตเราแบบว่ามีศิลปินคนหนึ่งเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นพุทธเนี่ยเดี๋ยวมันแบบว่ากลัวแบบมันจะรบกวนเขานิดนึงผมก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ก็เลยไม่ตั้งไปครับ
ส่วนใหญ่ที่แบบดีไซน์เป็นสไตล์ไหนอะ
ผม modern ครับผมก็ข้างในเนี่ยมันจะมี สามสีเป็นหลักก็คือเป็นสีดำนะครับสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้ครับผมประมาณนี้ครับ
มันมีความหมายยังไงบ้างครับ
ไม่ได้มีความหมายเลยครับมันดูมันก็เขาเรียกว่าอะไรคือ
การเล่น
มันดูเรียบง่ายผมอยากให้มัน simple ครับผมเรียบง่ายแต่ว่าง่ายแบบที่ ดูมีอะไร
อ่า
<laughs> ง่ายแบบดูมี detail อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งว่ามันก็คล้ายๆกับการแต่งตัวผมนะคือแบบผมก็จะแบบถ้าบนเวทีว่าแบบแต่งเวอร์หน่อยนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยผมก็จะแบบว่า แต่งแบบเป็นอัศยปกติแล้วอาจจะแบบแค่แบบมีสร้อยเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับ
อืม แต่อ c เซสซอรี่ที่ใส่อยู่นี่ก็
เออมัน
อันนี้ก็สีมงคล
กระแทกตาอยู่นะ
มันทิ่มตามากเลยแบม
ไม่ ผมพูดมือเดียว
ห้าม
ไม่ อันนี้ก็ทรัพย์สินเฉยๆครับผม
โอ้
วันไหนผม
หนักไหมคะ
ล้มละลายผมก็เอาถอนมาบักขายได้
มันปวดนิ้วไหมครับมันปวดนิ้วไหม
หนักไหมแบมหนักไหมครับ
ไม่หนักไม่หนัก
กด
ไม่มันปวดนิ้วไหม
ไม่ปวดครับผม
ไหนไม่ปวดต้องโชว์นะต้องทำให้ดู
เออ
อันนี้ตอนดีไซน์มาคือเขาดีไซน์เขาก็ดูจากส่วนสูงแล้วก็น้ำหนักของผมด้วยครับผมเวลาผมใส่แบบก็มันจะได้แบบไม่รู้สึกแบบว่าไม่สบายตัวหรืออะไร
อันนี้อัญมณีข้างหน้าเป็นอะไรอะคะ
นะครับผม
มันเป็นอัญมณีอะไรเป็นเพชร
เป็นเพชรหรือเป็นอะไร
อันนี้เป็น diamond ครับผม
หรือเป็นอะไร
เดมอน
อ๋อเป็นได
แต่เต็มรู้ไหมว่ากี่กะรัต
ดูครับ
กี่กะรัต
ผมไม่อยากบอกอ่ะ
กระซิบกระซิบกระซิบมาก็ได้ไม่บอกใครเลขอะไรแบบเลขอะไร
แต่ แต่ รู้ไหมว่ามาจุ๋มแอบบอกแล้ว
ต้องบอกใช่ไหม
นิดนึง
นิด
รอ
นิดนึง
นึงนิดนึง
45กะรัต
ทำไมเราถึงตัดสินใจเป็น 45
เลขมงคลไหมคะเนี่ย
ไม่ครับไม่คือผมจะมีที่ที่แบบว่าผมแบบว่าไปเขาเรียกว่าอะไร costume jewelry ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง
อ่า
เขาก็จะขายเพชรเป็นแบบว่าเป็น diamond เป็น diamond มี sapphire มีหลายๆอย่างเป็นเขาเรียก stone นะครับผม
อ่า
แล้วผมก็ซื้อเพชรอันเนี้ยมาได้สักคู่แล้วแต่ผมก็เก็บไว้เฉยๆครับผมแบบเอ๊ะทำไมไม่เอามาทำบ้างแล้วผมก็เลยเอามาทำดูครับ
อ๋อแสดงแบบซื้อเก็บไว้นานแล้ว
ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วครับใช่ครับ
จริงๆใส่แล้วมันเพื่ออะไรหมายถึงว่าใส่ไปตลอดไหมหรือว่า
อ๋อ อันนี้คือความหมายของวงนี้คือ Champion Ring ครับผม
อ๋อ
ครับผมคือแบบสมมติถ้าเกิดคนได้ดู NBA อย่างเงี้ยเขาจะมี Champion Ring ตอนเขาชนะใช่ไหมครับผมซึ่งก็ใส่แบบว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ที่พึ่งอย่างเงี้ยเหรอ ยึดเหนี่ยวไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้นคือโชว์ถึงศักดิ์ศรีผมอะแค่นั้นเลยครับผมประมาณนั้น
อ่า
แบมรู้ไหมว่ามันตอนนี้มันชนะเลิศทั้งประเทศ
ชนะเลิศแล้ว
ทั้งประเทศละ
ทั้งประเทศแล้วว่า
ไม่ ไม่ไม่ไม่
แชมเปี้ยนลิงโพที่45ของเราเนี่ย
ไม่ไม่ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็แบบว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ <coughs> แบบว่าให้ความสำคัญตัวเองแล้วครับเหมือนแต่งงานกับตัวเองว่าเลยใส่นิ้วนาง
ก็คือมั่นตัวเองว่าไง
ใช่ครับ โสดตลอดไป
แต่ว่าอันที่เป็นสร้อยล่ะคะ
ครับผมอันนั้นก็เหมือนกันครับเป็น diamond เหมือนกันครับผมใช่ครับอันนั้นก็ซื้อมาพร้อมกันเป็นเพชรธรรมชาติอันเดียวกันครับผมซึ่งอันนั้นก็จะอีกกะรัตหนึ่งแต่ผมขอไม่บอกอันนั้นครับผมอันนั้นก็เอามาทำ
อ่า
ก็คือทำให้มันเป็นเซตเดียวกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ
จริงๆเวลาเลือกใส่ออกงานไหนหรือว่าต้องใส่งานไหนเพื่อความมั่นใจหรือว่ายังไง
เพราะว่ามันแล้วแต่ชุดมากกว่าครับผมส่วนใหญ่ผมจะใส่งานที่แบบว่าผมคิดว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรครับผม ที่มันจะเป็นทางการหน่อยละกันประมาณนั้น
อ่า แต่ถ้าชุดมัน match ก็ใส่
ก็ใส่บ้างครับผม
ถ้าไม่ match ก็ไปก่อน
ใช่ครับผมใช่ครับผม อายมากเลยเหมือนออกมาอวดเลยพี่
ไม่
ใช่ไหมครับ
ชื่นชมชื่นชม
ไม่เอา
กลับเกาหลีครั้งนี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่มหาลัยที่เกาหลีมาด้วย
อ่าใช่ยอนเซเดย์ครับผม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
สนุกครับจริงๆก็ตื่นเต้นแหละครับผมพอดีแบบช่วงนี้ผมจะคือ2 ปีที่ผ่านมาผมแบบว่าออกรายการเกาหลีเยอะใช่ป่ะซึ่ง แบบแล้ว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คือเริ่มแบบว่า ออกจากเกาหลีมาเจอกับแฟนคลับทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับผมซึ่ง นานๆทีจะได้กลับไปที่เกาหลีแล้วมันเป็น แบบว่างานใหญ่ด้วยอะ ผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับแบบไม่รู้ว่าแต่ว่าเขาจะ enjoy กับสองสามเพลงที่ผมเพิ่งเคยโชว์ที่เกาหลีครั้งแรกเลยด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ก็โชคดีครับที่ดูแล้วทุกคนเขาก็ enjoy ดีครับ
แต่มันไปทัวร์รอบโลกมาแล้วเนาะน่าจะคุ้นเคยกับบรรยากาศการโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต
อ่าใช่ใช่ อ๋อแต่มันก็คนละแบบครับผมถ้าเกิดผมโชว์ให้กับแฟนคลับที่เกาหลีเนี่ย เขาก็จะแบบว่าเป็นสไตล์การดูของแฟนคลับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไปของมหาลัยเนี่ยเขาจะมีความ ยังมีความแบบว่า สนุกมีความมันนะครับผมซึ่งมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยผมเหมือนโชว์ water bomb มากกว่าเหมือนโชว์สงกรานต์นะครับผมประมาณนั้น
แบบก็เต็ม steam อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมก็พอไปถึงแล้วผมเห็นเขามี water cannon ใช่ไหมผมก็เลยแบบเออเดี๋ยวเปลี่ยนให้มันเป็นบรรยากาศ water bomb ไปเลยดีกว่า
อ่า
ใช่ครับผม
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมากเหมือนกันนะเป็นครั้งนี้
เอาก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่แบบว่าคอยสนับสนุนต้องขอบคุณฝั่งเกาหลีด้วยครับที่แบบว่าเขาก็แบบว่าให้ความร่วมมือแบบว่าเป็นกำลังใจเชียร์ผมแบบบางคนที่ไม่รู้จักผมที่งานนั้นเนี่ยเขาก็แบบว่าเหมือนเอ็นดูแล้วก็แบบสนุกตามไปด้วย
แต่ที่แฟนๆคนไทยรออยู่นี่คืออัลบั้มเพลงไทยครับ
เออ
<laughs> นี่เรา
โพสต์ออกมาขนาดนี้
<laughs> นี่ผมไม่โพสต์เลยผมยังไม่ได้โพสต์อะไรเลยหลังจากนั้น
ทุกคนรอเลย
ทวิตถาม
ผมอยู่ไปเงียบมากเลยนะเนี่ย
ทวิตถาม
ทวิตถาม
หึ
ทวิตถามว่าถ้ามีเพลงไทยทุกคนจะยังไง
จะยังไง
เออจะร้องตามไหม
ก็ถามเฉยๆไงดูก่อนว่าแบบว่าเขาแบบว่าจะร้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ใช่แอบทำแล้วเหรอ
ผมก็แบบไปเรื่อยๆเพลงผมทำเรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ก็
มี
เร็วๆนี้แหละใช่ไหม
ต้องมีโอกาส
จริงๆตอนทำมันยากไหมครับตอนมันร้องนะครับ
ใช่เพราะเราภาษาไทยไงมันควรจะยากบ้าง
อ้าวเป็นไป
เออ
เออ
<coughs> อ่ะถามว่า โห พี่
ยากไหม
มีหวังไหมก็มีหวังครับผมมีหวังมีหวังก็อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดผมทำอะไรดีผมจะไม่ทำแค่ปล่อยเพลงผมจะเอาให้มันเต็มที่
มีหวานนะ อ่า
ก็รอดูแล้วกัน
อัลบั้มไม่แน่นอนถ้าอย่างนั้น
อ่ะไอ้ว่ามันก็ต้องมีสิครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นของไทยของ
อ่า
K-pop T-pop อะไรไม่รู้
ไม่อัลบั้มไทยอัลบั้มไทยล้วนไทยล้วนนะ
เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ผมใส่อยู่เงียบๆอย่าง
ที่จริงเวลาทำอัลบั้มไทยมันความท้าทายมันอยู่ตรงไหนสำหรับแบม
สมมติถ้าเกิดจะทำใช่ไหมครับ
เออถ้าจะทำอ่ะ
ถ้าเกิดจะทำ หรือว่าแบมจะตอบว่าทำไปแล้วมันยากตรงไหน พี่ได้หมด
อ่ะสมมติถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยคือ มันก็จะมีสไตล์เพลงของผมที่ผมทำไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมซึ่ง ผมว่าความยากก็คือไม่ใช่ยากผมว่าพูดเป็นความกังวลดีกว่าครับก็คือไม่รู้ว่าคนไทยแบบนอกจากแฟนคลับผมนะเขาจะ get สไตล์เพลงที่ผมทำมาหรือเปล่าประมาณนั้นละกัน
แต่เขาคง get แหละเป็น เพราะว่าเขาก็ติดตามผลงานเป็นกันทั้งประเทศแล้วไง
ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน ขอให้เขา get ละกัน
อ่ะใบเฟิร์น
ไอ้พี่
เอากรรมการ
มันแค่ แค่วันเดียวเอง
มันเขินอะไรขนาดนั้น
ผมว่าเขิน
เขินเลย
ครับผมประมาณนั้นครับผมก็
ประมาณนั้น
เออประมาณนั้น
อันนี้คือเขินตัวบิดเลยอ่ะ
ก็ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาวันนั้นน่ะ
เขามาเซอร์ไพรส์แบมเหรอ
ก็ผมไม่รู้จริงๆครับผมใช่ครับ ทางแบรนด์เขาก็ เงียบไม่บอกอะไรผมเลย ก่อนขึ้นไปเขาก็ไม่บีบผมเลย ครับผม
เขาแฟนๆหลายคนแซวว่าแบมโตแล้ว
เอ้ยผมก็แอบตกใจนะแบบทำไมเชียร์กันเยอะขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆก็ได้เราได้จากวันนั้นผม
เสียอาการ
เสียอาการเลย
โดนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบพี่ๆดาราอะไรเงี้ยเขาก็แซว แบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมก็แบบผมคือผมอายครับ แต่ว่าผมก็แบบตอนนั้นผมก็แบบเล่นเอาตลกเอาสนุกไปเฉย
อาการก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เลยนะ
ประมาณตรงเนี้ยแหละครับ ใช่ไอ้ผมเป็นแฟนคลับเหมือนพี่ทยอนที่ผมชอบครับ ก็ชอบเป็นแนวเดียวกันครับผมคือก็ขออยู่แค่ในศูนย์แฟนคลับก็พอ
เรือพายได้ไหมครับ
ไอ้นะผม
เรือพาย
พายเรือได้ไหม
อยู่ที่ทุกคนแล้วแต่
เขาไม่ติดที่ทุกคน
ไม่ติด
ไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคว่าผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ไม่ถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
พี่ไปถามให้
ไม่ทำไม่ต้อง แต่ว่าผมว่าเอาแค่พอสนุกเอาแค่บันเทิงดีกว่า ไปลง detail จริงจังเยอะเลยครับ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ไอ้นะ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีก
ผมว่าก็ยังไงก็อยู่แบรนด์เดียวกันอยู่แล้วนะผมว่าก็อาจจะแบบได้ถ่ายสักตัวคู่กันอะไรอย่างเงี้ยไหมน่าจะประมาณนั้นนะครับผมแล้วตอนถ่ายเดี๋ยวผมคงหายเขินนะ
ให้มันจริง
แต่ตอนนี้ยังเขินอยู่
ตอนนี้ก็ผมคุยวันนั้นเสร็จผมก็ ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย
Welcome to Star Society.